สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกีตาร์มาแนะนำกันเหมือนเคยนะครับ อ่าตัวนี้เป็น อ่า Morris เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ Made in Japan ก็ เข้ามาเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็เข้ามาสามตัวนะครับ ก็เหมือนที่โพสต์เมื่อกี้ครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทำเสร็จนะ ก็ตัวนี้เป็นสเปคก็เป็น Top Solid Spruce นะครับ Back Side เป็น mahogany นะครับ ก็ดูสภาพโดยรวมก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตำหนิ ครับตำหนิมีครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นตำหนิที่หนัก ไม่ใช่มีรอยแตกหักครับ เฟดก็แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ ดูโลโก้ตรงหัว ครับ สวยงามนะครับ จอยแน่น ครับ ไม้หน้าครับ ไม้ข้างเป็น spruce เออเป็น mahogany นะครับ สวยครับ ก็ไม่มีฝ้านะครับ ภาพถ่ายแสงก็เยอะนิดนึงนะ กับไม้หลัง กับ คอนะครับ คอก็มีรอยอ่าตรงนี้ก็มีรอยเล็กน้อยนะ จากการเก็บนะครับ จากการใช้งาน ลูกบิดก็สีทอง สวยงาม หัวมีรอยนิดนึงนะครับ ครับตัวนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย นะครับ รวมส่ง นะครับ สวยมาก ครับ ตำหนิตรงนี้ก็จะมีรอยแลกเกอร์โดนขีดข่วนตรงนี้ครับสองจุด ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลยนะครับ ก็ที่คอที่เห็นเมื่อกี้ครับ ก็เกิดจากการเก็บการวางก็เล็กน้อยนะ แต่โครงสร้างทุกอย่างดีมาก ทัชชิ่งก็ สองจุดสาม นะครับ ลงสาย ziko เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ ก็เสียงถือว่าดีมากครับ ครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะมีอีกจุดหนึ่ง อ่าตรงนี้ครับ อันนี้เป็นรอย เป็นรอยสีไม้อ่าข้างในนะครับใต้แลกเกอร์ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่าเป็นรอยข้างบนนะ ครับ ตรงนี้ ก็ดูในรูปก็มองยากนิดนึงนะครับ เป็นรอยข้างในนะครับ ฟัง sustain สายหกครับ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับเมื่อกี้ลืมบอกเรื่องบิดบิดก็เป็นบิดเดิมนะ ก็ดูรูปนะครับก็เป็นบิดเดิม ตัวนี้ก็ จากโรงงานเลยนะครับบิดก็ไม่ได้มีการแต่งอะไรมานะ ก็โครงสร้างดีมากครับ ครับ ก็มาทดลองเสียงนะครับที่ร้านโฟร์คมิวสิค สัตหีบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ